อุตสาหกรรมโลหการนะคะเป็นอุตสาหกรรมตั้งต้นที่มีอุตสาหกรรมอื่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักอันนึงเลยที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศแทบจะทุกอย่างที่เราชี้เป้าไปเนี่ยที่มีเหล็กเป็นส่วนประกอบถือว่าแตะไปหมดที่เห็นชัดๆเลยก็คือการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนานาอุตสาหกรรมรถยนต์หลายๆอุตสาหกรรมที่คนอาจจะไม่ได้นึกถึงเป็นอันดับแรกๆก็คือการแพทย์เกษตรกรรมแอโรสเปซการบินการขนส่งทุกอย่างถือว่าอุตสาหกรรมโลหการเนี่ยเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเป็นตัวแรกเลยที่สนับสนุนทุกอย่างให้ดำเนินต่อเนื่องต่อไปค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยแนวโน้มของอุตสาหกรรมโลหการมีแต่เดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีต่างๆเดินหน้าอย่างเร็วสมัยก่อนเนี่ยเครื่องจักรกันง่ายๆเป็นอะไรที่เป็น manual นะคะตอนนี้ทุกอย่างเป็น automation ก็มีเทคโนโลยีที่พัฒนาไปได้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนั้นเป็นอุตสาหกรรมที่ดำเนินต่อเนื่องไปอย่างไม่หยุดค่ะ เรื่องของดิจิทัลเนี่ยนะคะจริงแล้วมองได้2มุม มุมแรกเลยก็คือคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมเลยเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้วก็คือว่าเอามาใช้ในแง่ของการทำงานจริงในแง่ของการควบคุมเครื่องจักรในแง่ของการ control หลายๆอย่างอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการใช้ดิจิทัลเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางในการทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยได้มาเจอกันไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศเองหรือข้ามประเทศนะดังนั้นเนี่ยเรื่องดิจิทัลตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกๆวงการเนี่ยขาดไม่ได้ก็เช่นเดียวกันในวงการโลหะการเนี่ยก็มีการพัฒนาในแพลตฟอร์มนี้อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน ในครั้งนี้ที่เราจะจัดเนี่ยเป็นครั้งที่ 35 แล้วนะคะแล้วก็เป็นงานที่ไม่ได้ถือว่าเป็นแค่ระดับประเทศไทยอย่างเดียวแต่เราถือว่าเป็นงานที่เป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคอาเซียนเลยงาน METALEX เนี่ยที่ทุกคนรู้จักก็คือเป็นงานแสดงสินค้าและนวัตกรรมในอุตสาหกรรมโลหะการทั้งหมดเพราะนั้นแน่นอนก็คือผู้ที่มาแสดงสินค้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในวงการที่มีเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเองหรือเป็นผู้นำเข้าเทคโนโลยีมาจากทุกมุมโลกดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน้างานที่สามารถมาดูทุกอย่างได้ในงานของเรา ส่วนผู้ที่มาเยี่ยมชมงานนะคะอย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปตอนต้นว่างานอุตสาหกรรมโลหการเนี่ยแตะไปในทุกๆธุรกิจที่ต่อเนื่องนั้นเนี่ยผู้ที่มาชมงานหลากหลายมากเรียกได้ว่าทุกอุตสาหกรรมเลย ไฮไลท์ในงานเราเนี่ยมีเยอะมาก แต่ที่จะสรุปให้ฟังรอบนี้ก็คือมีทั้งหมด 6 อย่างด้วยกัน 3 อย่างแรกเนี่ยจะไปพร้อมๆกับธีมของงาน METALEX ของเราในครั้งนี้ก็คือ Smart Metalworking นะคะ คือโลหะการอัจฉริยะดังนั้น 3 ไฮไลท์แรกเนี่ยเราอยู่ในธีมของ Smart ก็จะเป็นเรื่องของ Smart Tech ที่จะได้มาดูเทคโนโลยีใหม่ๆนะจริงงาน METALEX เนี่ยเป็นงานที่ทุกครั้งเลย ผู้ที่มาแสดงสินค้าเนี่ยจะมาเปิดตัวเครื่องจักรแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ ครั้งแรกในงานของเรา ไฮไลท์ที่ 2 คือเรื่องของ Smart Deal ก็คือผู้ที่มาออกแสดงสินค้าเนี่ยก็จะมีการทำราคาพิเศษ หรือมีข้อเสนอพิเศษต่างๆ ที่จะหาไม่ได้จากที่อื่น ยกเว้นในงานเท่านั้น แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของ Smart People เพราะว่าในงาน METALEX เนี่ยนอกเหนือจากมาพบปะผู้แสดงสินค้าแล้วเนี่ยเรายังมีผู้ที่มีความรู้จากภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆ มาให้ความรู้ในงาน เพราะนั้นเนี่ยก็จะได้มาพบปะ Smart People ในงานของเราด้วย ไฮไลท์ที่ 4 ก็คือ Forum แล้วก็ Area ที่เราเรียกว่า Insider Forum เนี่ยก็คือมีการสัมมนาในหัวข้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากภาครัฐ สมาคม องค์กรต่างๆ แล้วก็ภาคเอกชนนะคะที่จะมาแชร์เรื่องราวต่างๆ มาพูดคุยให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมงาน แล้วก็เราจะมีส่วนของ Insider ที่จะมีshowcase นวัตกรรมใหม่ๆ ที่กำลังจะมาในอนาคต ส่วนที่ 5 กับ 6 เนี่ยจริงๆแล้วจะมาพร้อมๆกันนะคะ ก็คือตื่นเต้นมากนะคะ เป็นครั้งแรกของเราเลยที่มีการ launch Digital Community เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มที่เรารวบรวมผู้ที่เป็นซัพพลายเออร์ทั้งหมดในวงการอุตสาหกรรมที่มา list กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ออกงาน METALEX ในครั้งนี้ หรือผู้ที่ยังไม่ได้มาออกงาน แต่ว่ามาอยู่บนแพลตฟอร์มเราแล้ว ซึ่งจะมาเจอกับคนที่มาเป็น member ของแพลตฟอร์มนี้ จะเป็นการพบปะพูดคุยกันบนแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็สามารถลิงก์มาจนถึงหน้างานของ METALEX ครั้งนี้ได้ สุดท้ายเลยก็คือในส่วนของเราเรียกว่า Match Me คือว่าผู้ที่ลงทะเบียนมาชมงานเนี่ยเราจะทำ matchmaking ให้ก่อน เพราะว่างานเรานี่ใหญ่มาก เพราะนั้นเนี่ยเวลามาเดินงานบางท่านอาจจะหาคนที่อยากจะมาเจอไม่เจอ เพราะว่าหลงบ้างหรืองานใหญ่มากเดินไม่ครบในเวลาอันสั้นที่บางท่านอาจจะมีน้อยอะนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ให้ list ที่ match กับความต้องการของผู้มาชมงานก่อนทำให้เวลามาดูงานแล้วเนี่ยสามารถเจอคนที่อยากจะเจอได้ งาน METALEX เป็นงานเราเรียกว่า B2B เป็น Business to Business ดังนั้นเนี่ยถือว่ามีความปลอดภัยอยู่แล้วในระดับหนึ่ง เพราะว่าเรามีการลงทะเบียนคนมางาน เราเช็คเรื่องของวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์ของรัฐ เรามีการตรวจ ATK แล้วก็มีมาตรการต่างๆเนี่ยที่ทางกรมอนามัยเนี่ยกำหนด แล้วเราควบคุมทุกอย่างอย่างเคร่งครัดมากๆ แน่นอนนะคะก็คือเราคาดหวังว่าทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยได้มาเจอคนที่ใช่ ได้มาพบปะพูดจากันได้ความรู้กลับไปนะคะได้ contact ใหม่ๆ ที่ได้มาพบปะกัน ได้ network ที่เพิ่มเติมจากเดิม แล้วก็ผลลัพธ์ของการพบปะกันก็คือมีการแลกเปลี่ยนซื้อขาย แล้วก็ทำให้มีการแลกเปลี่ยนเม็ดเงิน ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นของบริษัทนั้นๆเอง หรือภาพรวมของประเทศไทยค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ งาน METALEX เนี่ยเป็นงานที่ทุกท่านรู้ดีเลยว่าเป็นงานที่พลาดไม่ได้ ใน 16 เดือนที่ผ่านมาไม่มีงานไหนเลยที่เกิดขึ้นในประเทศไทย งาน METALEX ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยในรอบ 16 เดือน แล้วก็เป็นครั้งแรกในปีนี้เลย ที่มีงานที่เกี่ยวกับวงการอุตสาหกรรม วันที่ 9 ถึง 12 มีนาคมที่ไบเทคบางนา ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยที่ www.metalex.co.th หรือช่องทางอื่นๆที่เดี๋ยวจะขึ้นให้ที่หน้าจอนี้ค่ะ